เดี๋ยวช่วงตุลาเนี่ยเขาจะเริ่มสร้างกันแล้ว ผมคิดว่าซื้อตอนนี้คุ้มมากๆ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าจุดหก ล้าน วันนี้อยู่กับพวกเราเลยครับจาก Prime Global Estate ผมปีเตอร์ครับ
เอื้องค่ะ
วันนี้ผมพาพี่เอื้องมาอยู่ที่ Next Condo คอนโดใจกลางราไวย์ที่ผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยทำเลดีมาก อยู่ใกล้กับเซตเทอร์เดย์ด้วย เป็นคอนโดขึ้นใหม่นะ ตอนนี้ใกล้เริ่มสร้างแล้ว
อืม
พี่เอื้องครับที่ Next Condo เนี่ยน่าสนใจเนี่ยทางเข้าเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่พี่เข้ามาเมื่อกี้เห็นไหมนี่เป็น
อ๋อ
digital door lock เป็นระบบล็อกแบบ สาม แบบเลยนะ มีทั้งระบบสแกนนิ้ว ระบบการ์ด และก็ระบบ ระบบรหัส พี่สังเกตด้านหลังผมไหมแนบเนียนไปกับกำแพงเลย ตรงนี้คือชั้นวางรองเท้าที่ผมคิดว่า เฮ้ย เขาให้มาครบเลยนะ มีชั้นวางรองเท้า ชั้นเก็บกระโปรงกระเป๋าที่อยู่ตรงนี้เนี่ย สามารถที่จะเดินเข้าออกแล้วเก็บของตรงนี้ได้ แล้วปิด พอปิดไปปุ๊บตรงนี้เนี่ยมันก็จะเรียบเนียนไปเลยนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะปีเตอร์
ที่ Next Condo เนี่ยเรามีระบบ Smart Home ด้วย ซึ่งสามารถที่จะควบคุมแอร์ภายในบ้าน ภายในห้องของเราเนี่ยได้จากเครื่องตรงนี้เลย เสร็จจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปดีกว่า เป็นโซนครัว ผมว่าพี่ต้องชอบแน่ๆ พี่เอื้องครับ ที่ Next Condo เนี่ยผมบอกเลยว่าที่นี่เขามีห้องครัวที่ใส่ใจแล้วก็จัดเต็มด้วยเฟอร์นิเจอร์จาก Hafele นะ พวกสุขภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเราซื้อจาก Hafele ติดตั้งอย่างดีเพื่อให้ผู้ซื้อหรือผู้เข้าพักที่นี่เนี่ยได้ใช้ฟังก์ชันครัวได้อย่างเต็มที่เลย เป็นไงครับ เห็นไหมตรงนี้เป็น island ที่มีให้ครบเลย
อุ้ยมีที่นั่งด้วยเหรอตรงนั้น
ใช่ครับ ตรงนี้มีตัวที่นั่งให้สองที่ครับ
ดีจัง
พี่กินน้ำมายังวันนี้
ยังเลยขอน้ำแก้วหนึ่ง
หิวน้ำเปล่า เดี๋ยวผมหยิบน้ำให้
อุ้ยตรงนั้นมีตู้เย็นด้วยเหรอ
อ๋อใช่ครับ ตรงนี้เป็นตู้เย็นจาก Smeg ตรงนี้นำเข้าจากอิตาลีเลย ซึ่งตัวทางคอนโดเนี่ยตั้งใจทำให้มันซ่อนไปกับตัว built-in ตรงนี้ โดยมีตู้เย็นให้ทั้งฝาบนและฝาล่างอย่างนี้เลยครับ ที่ทิ้งขยะมีชั้นเก็บของต่างๆ และที่สำคัญมีเครื่องล้างจานให้อย่างนี้เลยจาก Hafele อย่างดีนะครับ
โอ้
สามารถที่จะล้างจานนู่นนี่นั่นในตรง island ตรงนี้ได้นะครับ นี่เราเก็บนิดนึง คาร์ด <laughs> แล้วก็เครื่องครัวต่างๆเนี่ยก็เป็นของ Hafele หมดเลยนะ อย่างตัวนี้พิเศษหน่อยเป็นเตาอบแล้วก็เป็นไมโครเวฟในตัวเลย แล้วก็มีเตาอินฟราเรดสองหัวที่เป็นของ Hafele เช่นกันครับ เรื่องกลิ่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าเรามีตัว cooker hood ให้อย่างนี้ก็เป็นของ Hafele เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะกินข้าวดีกว่า ถัดจากห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะดินเนอร์
โอ้
เป็นแบบว่าโต๊ะทานอาหารโต๊ะทานข้าวที่นั่งได้สี่คนนะมาพร้อมกับตัวโต๊ะอย่างนี้โต๊ะอย่างดีเลย
แก้ว
แล้วก็มีเก้าอี้ให้สี่ตัว พร้อมกับตัวโคมไฟตรงนี้ที่ทำให้ตัวตรงนี้มันดูเข้ากับบ้านมาก มันดู loft ที่นี่มันให้บรรยากาศแบบเย็นๆสบายๆหินๆหน่อยนะ
เขาตกแต่งสวยมากเลยนะปีเตอร์
ใช่ครับ
อย่างนี้ห้องกว้างขนาดเนี้ยเพดานกับความระดับความสูงจากพื้นเท่าไหร่อะคะ
ตัวที่คอนโด Next Point เนี่ยครับ ความสูงของเพดานเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด แต่ว่ามี สอง ระดับนะ มีส่วนเพดานตรงนี้ที่เป็น สองจุดแปด แล้วก็ เพดานฝั่งครัวตรงนู้นที่ขนาด สองจุดหก ก็เป็นช่องของตัวแอร์ภายในบ้านนะครับ ด้านหลังของเราตรงนี้เป็นไงพี่โอ้ยดูดีนะ
กระจกกว้างมาก
อืมเขาทำมาดีไซน์แบบ กว้างแล้วก็ดูตัวพรมตัวโซฟาอะไรเนี่ยมันดู loft มากเลยเดี๋ยวพี่ลองนั่งดู โอ้โหนี่เห็นไหม โซฟาอย่างดีนำเข้าที่สามารถปรับเป็น sofa bed ได้
อืม
อ่าทำให้แขกที่มาพักที่บ้านหรือเพื่อนๆที่มาเที่ยวเนี่ยก็นอนได้นะรับชมทีวีขนาด เจ็ดสิบสอง นิ้วตรงนั้นเลย และที่สำคัญไฮไลท์ของที่นี่ เปิดหน่อยอ่า เห็นป่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องหันฝั่งนู้นหน่อย นี่
ว้าว
ม่านไฟฟ้าแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเปิดปิดได้ผ่านรีโมทคอนโทรล ซึ่งด้านหลังของม่านนี้ก็จะเจอกับกระจกบานใหญ่ขนาด โห ผมไม่ทราบว่าขนาดไหนกัน โห
โอ้
ดูดีมากเลยนะพี่
สวยมากกว้าง
ห้องนอนที่มัส ห้องนอนที่ Next Condo เนี่ยกว้างมากเลยนะพี่
ใช
มีทั้งเตียง่ขนาด king size มาให้ขนาด ใหญ่มากๆ ผมว่านอนสองคนเนี่ยสบายๆเลย
อันนี้ตู้
อืมเขามีตู้มาให้ด้วย
เก็บให้เยอะด้วยนะ
พี่สังเกตไหมว่าตรงนี้เป็นตู้ที่ จะแตกต่างจากคอนโดนิดนึง คอนโดที่อื่นนิดนึงแตกต่าง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีตัวช่องนี้ที่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใหญ่
อ๋อ
ๆเข้าไปได้ และไม่พอนะครับ เขามีตู้แบบนี้ให้สองฝั่งเลย
อืม
ใหญ่มากๆ จุใจถูกใจสาวๆ พร้อมกับตัวตรงนี้โซนแต่งหน้าที่มีกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้ให้ แล้วก็มีมีไฟมาให้ด้วย
เอ๊ะ
เขาตกแต่งแบบดีอ่ะ ผมว่านะ นุ่ม
อืม
สบายด้วยตัวของหัวเตียงหัวอะไรที่มันดูแบบหรูหราเนี่ย ผมว่านอนตรงนี้ฟินแน่นอน เนาะ มาพร้อมกับทีวีขนาด หกสิบห้า นิ้วของ Samsung นะฮะ
อ๋อ
เปิดแล้ว สังเกตไหมพี่ สังเกตไหม กระจกบานใหญ่มาก
ใหญ่แล้วก็ใสมาก
ใหญ่และใสมาก กระจกบานใหญ่ขนาดนี้ผมบอกเลยนะว่าแพงสุดๆ ต้องคัสตอมทำขึ้นมานะ ไปดูข้างนอกดีกว่า เป็นระเบียงกระจกลามิเนตหนาๆเลย ผมว่า
อืม
ก็สามารถจะป้องกันสิ่งอื่นๆได้ได้พอสมควรนะ มีเก้าอี้ให้แบบนี้สองตัวนั่งชิวๆด้านนอกกับเพื่อนนะครับด้วยความที่ตรงนี้เป็นโซนราไวย์เนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็เดินทางสะดวกมากๆ ไปไหนมาไหนง่าย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่สังเกตไหมตั้งแต่เราเปิดหน้าต่างมาเสียงที่มัน วุ่นวายมากด้วยความที่ตรงนี้มันอยู่ในราไวย์นะมันมีรถลาขับอยู่ตลอดแต่ช่วงก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยทุกอย่างเงียบมาก
เออ ไม่ได้ยินเลยใช่
ใช่ ผมว่าตัวกระจกเนี่ยเขาทำมาได้ดีนะ ใส่ใจเรื่องเสียงพอสมควรเลย เดี๋ยวเราลอง
ใช่
test เสียงดู
ได้
ลองดูว่าปิดครั้งนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงข้างนอกแบบนี้ไหมพี่เข้าไปเลย
โอเค ลอง ใช่ไหม
เฮ้ย เงียบกริบเลยอะไม่ได้ยินเลย โห ดีมากเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราปิดประตูแล้วก็เดี๋ยวไปดูไปที่ห้องน้ำดีกว่า นี่พี่ เป็นไงห้องนอนพี่ชอบไหม
ชอบมากกว้างมาก
อืม ทำมาได้ดีผมคิดว่าใครที่ซื้อหรือเล็งที่นี่ไว้ เหมาะแน่นอนอะ ทำเลราไวย์ด้วย
แล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะปีเตอร์
ตั้งแต่เข้ามาพี่ไม่สังเกตห้องน้ำเลยใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
พี่ดูกำแพงฝั่งนี้เขาดีไซน์มาให้มัน เรียบเนียนนะ คือเขาเรียกว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆทำให้ห้องนอน ห้อง living room เนี่ยมันมันกว้างสบายตาเนาะ ตรงนี้เรามีตัว ตัว laundry มาให้ด้วยนี่ครับ ซักล้างซักผ้า
ดีเลยอ่ะ
เก็บของน้ำยงน้ำยาจาก ชั้นตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็พอปิดก็ เนียนเลย ไม่มีอะไรมารบกวน
โอเค
นี่ครับ ห้องน้ำที่พี่เอื้องถามถึงอยู่ตรงนี้ เป็นไง ห้องน้ำ
โอ้กว้างมาก
กว้างมาก
อันนี้อะไรอ่ะปีเตอร์
ถูกใจสาวๆแน่นอน ตรงนี้นะครับเป็นกระจกแบบ นี่มีไฟซ่อนอย่างนี้สำหรับสาวๆที่แต่งนงแต่งหน้านะ
โอ้
ไฟดวงนี้ดวงเดียวครบเลย อืมเขามีสุขภัณฑ์มาให้ครบเลยนะครับ มีทั้งซิงค์ล้างหน้าตรงนี้นะครับ มี shower ให้ปรับน้ำร้อนน้ำอุ่นได้นะครับ แล้วก็มีชักโครกมาให้ด้วย เรียกว่าครบจริงๆ นี่เป็นไงพี่เอื้องวันนี้
สวยมาก
สวยมากนะผมพี่คิดว่าคุ้มไหมที่ผมพามาในวันนี้
คุ้มมากกับด้วยทำเลแล้วก็
คุ้มมากเลยนะ
ใกล้แหล่งใกล้ทะเลแล้วก็ไปเดินทางไปในเมืองก็สะดวก
เดี๋ยวช่วงตุลาเนี่ยเขาจะเริ่มสร้างกันแล้ว ผมคิดว่าซื้อตอนนี้คุ้มมากๆ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าจุดหก ล้าน ห้าจุดหก ล้านนะครับ ได้คอนโดขนาดกว้างขนาดนี้ หกสิบ ตารางเมตร สไตล์ loft บรรยากาศด้วยโทนสีการตกแต่งทุกอย่างคือมันดีไปหมดเลย ห้าจุดหก ล้านพี่เพิ่มเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาท ได้เฟอร์นิเจอร์ครบทั้งหมดนี้ ผมคิดว่า เป็นราคาที่คุ้มน่าลงทุนมากๆนะครับ ตั้งอยู่ตรงราไวย์ด้วย ใกล้ Saturday สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบหรืออยากเข้ามาดูบ้านจริงเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ ด้านบนนี้ นี่ผมเราเราเหลือข้างบนเยอะนะเราเพิ่มข้างบนนี้ให้ สำหรับวันนี้ผมปีเตอร์ครับ
ค่ะเอื้องค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันที่คอนโดหน้า
คอนโดหน้า
สวัสดีครับ